หวานสวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะแหมเราทำคอนเทนต์เรื่องซีซั่น3ของหาญท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรกันดีกว่าค่ะค่อยจะได้มีความหวังขึ้นนะคะใกล้แล้วใช่ไหม <laughs> มีความรู้สึกว่าใกล้แล้วนะคะตามข่าวลือแตงโมหวานๆเลยค่ะจากประเทศจีนนะคะเรื่องนี้ก็จะเปิดกล้องภายในปีนี้ให้ได้เพื่อนๆเดี๋ยวเรารอดูว่าเขาจะเปิดกล้องภายในปีนี้ได้ไหมนะคะจริงๆแล้วเนี่ยมีบอกไว้ด้วยซ้ำว่าจะเป็นกลางปีก็คือตั้งแต่ช่วงกรกฎาคมแต่นี่มันก็วันที่1แล้วอัดหวานก็ไม่กล้าที่จะพูดประโยคนี้ออกมา <laughs> แต่จริงๆแล้วมันก็มีในเนื้อข่าวของจีนนะแต่เอาเป็นว่านะแอดหวานคิดว่าเขาควรจะเปิดให้ได้ภายในปีนี้นะคะแอดหวานก็คงดีใจมากแล้วล่ะค่ะไม่ต้องไปกำหนดเดือนกำหนดอะไรหรอกนะคะเพราะนี่มันก็กรกฎาคมปี 2025 เรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้ก็สำหรับเพื่อนๆที่แบบรอหาญท้าอยู่แล้วไม่รู้ว่าจะดูเรื่องอะไรที่มันๆนะคะก็แนะนำเรื่องนี้ไปดูกันต่อ Nirvana in Fire ค่ะที่คุณหูเกอร์แสดงนะคะหลายปีมาแล้วเพื่อนๆแต่เรื่องนี้ก็ยังสร้างความประหลาดใจแล้วก็ประทับใจให้กับผู้ชมนะคะยังไม่มีใครลบสถิติของเขาได้นะคะเรื่องนี้ Nirvana in Fire นะคะก็คือบนโต๊ะป่าน 9.4 เพื่อนๆยังไม่มีใครลบสถิตินี้ได้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าเบื่อจังเลยซีรีส์สมัยนี้ก็มีอะไรก็ไม่รู้นะคะไม่ใช่แนวตัวเองอยากดูแนวเข้มข้นเข้มข้นอะไรเงี้ยก็ไปดูเรื่องนี้รอไปก่อนค่ะส่วนท่านใดที่เป็นสมัยใหม่นิดนึงนะคะรู้สึกว่าชอบเทคนิคการถ่ายทำที่มีมิติสีสันเหมือนดูภาพยนตร์อะไรเงี้ยก็ดูตำนานจังไห่ไปก่อนนะคะดูเสี่ยวจ้านรอไปก่อนค่ะเรื่องนี้ก็บนโต๊ะป่านนะคะทำคะแนนได้ 7.1 ด้วยกันนะคะก็ถือได้ว่าสูงทีเดียวส่วนสำหรับนะคะหาญท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรค่ะก็เรียกได้ว่าซีซั่นที่1ก็ทำไป 7.9 นะคะคะแนนบนโต๊ะป่านเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็รู้สึกว่าสนุกใช่ไหมขนาดได้ 7.9 ยังสนุกขนาดนี้เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมไปดูหูเกอร์ด้วยนะคะ <laughs> ดูซ้ำไปซ้ำมานะคะดูคุณลุงเรียกอะไรดีเรียกพี่ก็พอนะคะเรียกพี่หูเกอร์แล้วกันค่ะเอาละค่ะสำหรับนะคะในตัวของหาญท้าชะตาฟ้าเนี่ยก็เราก็รอกันเบาๆจากซีซั่นที่1มา2ก็รอไป5ปีแต่ว่าซีซั่นที่3นะคะด้วยความที่ทุกอย่างมันก็เร่งรีบไงพระเอกก็แหมเรียกว่าเป็นพระเอกจะวัยกลางคน <laughs> คุณจางลั่วอินจะวัยกลางคนนะคะส่วนท่านที่เป็นท่านพ่ออย่างฮ่องเต้หนานชิ่งอะไรเงี้ยก็จะเข้าสู่วัยสุกงอมวัยอ่อมนะคะชราภาพนะคะก็แบบโอ้โห70เนาะก็ให้ท่านรีบๆถ่ายนิดนึงนะคะเดี๋ยวจะไม่สามารถจะเบ่งพลังออกมาได้ค่ะดังนั้นแล้วนะคะในซีซั่นที่2เนี่ยก็เล่าถึงเรื่องราวทวนนิดนึงเนาะคือฟ้านเสียนของพวกเราเนี่ยก็ไปที่เจียงหนานเรียบร้อยแล้วเพื่อเผชิญหน้ากับตระกูลหมิงที่นั่นค่ะไปเพื่อตรวจสอบบัญชีนะคะแล้วก็ได้ไปเห็นถึงความมีเหลี่ยมมีคมของตระกูลหมิงนั่นเองซึ่งก็เป็นตระกูลเก่าแก่จากนั้นก็ได้ไปนะคะค้นพบเปิดโปงโรงงานนะคะที่เรียกว่าโรงงานไอ้หลักสามแง่งอ่ะเพื่อนๆในนั้นนะคะแล้วก็นอกจากนี้แล้ว ในเวอร์ชันละครยังเพิ่มพล็อตละครบ้าบอมานะคะ ก็คือให้หลินว่านเอ๋อนั้นมีการให้คำสาบานว่าจะแก้แค้นท่านอาอูจู เพราะว่าท่านอาอูจูของพวกเราไปฆ่าเนาะพี่ชายของนาง โอ้ยตายแล้วบทละครค่ะมาประมาณนี้เลยนะคะ และหลังจากนั้นนะคะก็มีถึงจุดสุดยอดที่ได้เจอคนหนึ่ง เจอปรมาจารย์เนาะเย่ลุยวินนะคะ เจอคนหนึ่งในช่วงใกล้จบนั่นเองที่มาแล้วก็ผ่าเนาะผ่าไอ้ตึกนั้นออกเป็นสองซีกตึกรีสอร์ทนั่นนะตึกไอ้เหมือนกับโรงเตี๊ยมแล้วก็ร้านอาหารที่เป็นหอที่ใหญ่ที่สุดของเมืองนั่นนะคะ ก็ถือว่าฉากนี้สวยดีมากๆเลยค่ะเอาละค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะไฮไลท์ที่เราจะได้ดูในซีซั่นที่3เนี่ยแอดวานก็ได้แบบพูดคุยกับเพื่อนๆไปแล้วเมื่อ คอนเทนต์ที่แล้ว episode ที่แล้ว episode แรกที่มีการเปลี่ยนโปสเตอร์มาโชว์มาเรียบร้อยแล้ว3มาแน่อะไรประมาณนี้นะคะ <laughs> เรียบร้อยไปแล้ว แต่อย่างไรก็ตามค่ะก็เราก็ต้องอ้างอิงงานต้นฉบับด้วยนะคะ ฉากที่น่าตื่นเต้นไฮไลท์มากมายเนี่ยยังเหลืออยู่แต่ว่าตามคำพูดคุยของคุณหวังเจี้ยนแล้วคือเขาจะเขียนนะคะหวังจ้วน คุณหวังจ้วนนะคะผู้ที่เขียนบทละครเรื่องนี้เขาบอกว่าจะเขียนให้จบนะคะบริบูรณ์ในซีซั่นที่3เพราะฉะนั้นก็ต้องดูฝีมือของคุณหวังเจี้ยนเนี่ยแหละค่ะฉากต้าตงซานต้องมาเนาะแล้วก็การแบบเปิดเผยความเป็นอันดับหนึ่งอ่ะหนึ่งหนึ่งของจักรพรรดิชิงอะค่ะก็ต้องมาปรมาจารย์นะคะแล้วก็มีศิลปะการต่อสู้ของฟ้านเสียนจะต้องทะลุไประดับที่9อยากเห็นเอฟเฟกต์อันดับที่9ทำได้แค่ไหนเอ่ยนะคะจะเบ่งแล้วเกิดอะไรขึ้น <laughs> เบ่งพลังออกมาแล้วนะคะภูเขาจะถล่มทลายหรือว่าจะยังไงเพื่อให้เรารู้ว่าฟ้านเสียนของพวกเรานั้นทะลุระดับที่9แล้วอะไรประมาณนี้แล้วก็แน่นอนนะคะว่า รายชื่อนักแสดงก็มีการเขาเรียกว่ามีการสั่นไหวอยู่เพราะบางท่านเนี่ยถึงแม้ว่าอยากจะมาก็มาไม่ได้อย่างบทขององค์รัชทายาทตอนนี้เขาโดนตรวจสอบอยู่นะคะโดนตำรวจตรวจสอบอยู่เพื่อนๆมีตั้ง2คดีไม่ว่าจะเป็นข้อสงสัยเกี่ยวกับด้านภาษีหมกเม็ดสัญญาหยินหยางนะคะอันนี้ก็ว่าหนักแล้วแล้วก็ยังควบคดีที่2ด้วยนะองค์รัชทายาท <laughs> ไม่ได้มาเล่นๆค่ะองค์รัชทายาทหล่อหล่อเลือกได้แต่ว่าก็ซื้อกินไงที่จีนเขาผิดกฎหมายเพื่อนๆจะไปซื้อกินดูแคตตาล็อกชี้ๆอะไรเงี้ยไม่ได้แต่เวลาที่ผู้ชายเขาคุยกันเนาะมันก็มีเรื่องราวของแบบคลิปเสียงบ้างแชทหลุดบ้างอะไรเงี้ยก็เลยทำให้เกิดเป็นเรื่องราวขึ้นมาเพราะฉะนั้นองค์รัชทายาทก็ไม่น่าจะมาได้แต่ทีนี้คุณจินเฉินเองนะคะก็มีข่าวตั้งแต่ตอนจบซีซั่นที่2แล้วว่าเธอก็ไม่มาเช่นเดียวกันคือบทเธอน้อยเพื่อนๆค่ะไม่ต้องใช้ระดับจินเฉินมาก็ได้เอาจริง จินเฉินรับบทเป็นผู้ที่จะมาแต่งงานกับองค์ชายรองอีกทีหนึ่งนะคะส่วนองค์ชายรองของพวกเรามีข่าวว่าหลิวต้วนต้วนจะไม่มาแต่แอดหวานคิดว่าไม่จริงแอดหวานคิดว่าหลิวต้วนต้วนมา หลิวต้วนต้วนเขาไม่ได้ติดภารกิจใดๆนะคะแล้วเขาก็มีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์แล้วก็ไม่ได้ติดเรื่องราวที่จะต้องถูกทางการตรวจสอบหรืออะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแอดวานคิดว่าหลิวต้วนต้วนต้องมาปิดตำนานของเขาในเรื่องนี้นะคะอัปปาก้าเนี่ยค่ะคือเขาได้ฉายานี้มาจากเรื่องนี้เช่นเดียวกันแล้วเขาต้องมาปิดตำนานอัปปาก้าในซีซั่นที่3นะคะมันเป็นเหมือนเกียรติประวัติด้วยนะได้เล่นหาญท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักร3ซีซั่นนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันเป็นตำนานแอดวานก็ยังไม่เชื่อว่าหลิวต้วนต้วนจะไม่มานะคะแล้วนอกจากนี้แล้วเนี่ยคนที่เป็นห่วงสุขภาพมากๆก็คือคุณเฉินเต้าหมิงนะคะเพราะว่าตอนนี้อายุเยอะมากๆแต่ก็รู้สึกว่านะคะคือมาแน่ๆเช่นเดียวกันก็ต้องมาเบ่งพลังในระดับปรมาจารย์ให้จบไปต้องใช้คำนี้เพราะว่าจริงๆแล้วเฉินเต้าหมิงเนี่ยคือในตอนนั้นที่เขาคงรอนานเนาะ5 ปีเขาก็มีความรู้สึกว่าเขาขี้เกียจดูแลสุขภาพขี้เกียจแบบฟิตหุ่นแล้วอะไรแล้วเขาก็ประกาศเลยว่าเขาจะไม่กลับมาเล่นซีซั่นที่2แต่แล้วพอจะเปิดกล้องจริงๆนะใครๆก็แบบโอ้โหค่ะไปตามนะคะไปตามตื้อแล้วก็เรียกว่าระดับแบบผู้กำกับนะคะผู้ผลิตอะไรก็ว่าไปคือเขาสนิทกันแหละเอาง่ายๆก็ไปตามตื้อแหละมามามาเหอะมาเหอะอะไรเงี้ยก็มาจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นในซีซั่นที่3ก็คงจะได้เห็นคุณเฉินเต้าหมิงแล้วก็แน่นอนนะคะเฉินผิงผิงของพวกเรามาอยู่แล้วต้องมาปิดตำนานเช่นเดียวกันนะคะในเวอร์ชันละครนั้นก็คงไม่ได้ให้ตายโหดร้ายแบบภาพที่พวกเราเห็นอะไรมากหรอกเพื่อนๆเพราะว่าทีวีอ่ะมันมีการเขาเรียกว่าควบคุมโดยรัฐค่อนข้างเยอะแต่ถ้าพวกเราใช้มโนภาพจากการที่เราจำนวนิยายต้นฉบับละได้อะไรเงี้ยเราโคตรจะแบบโอ้โหน้ำตาอินเลยนะคะน้ำตาแบบสงสารเฉินผิงผิงอ่ะก็คือตายอย่างอเนจอนาถมากเลยแต่ว่าฉากตายยังไงก็ต้องมาใช่ไหมคะแล้วก็คุณอู๋กังมาอยู่แล้วแอดหวานรู้ <laughs> แอดหวานเดาได้เลยคุณอู๋กังในบทเฉินผิงผิงนะเขามาปิดตำนานตัวเองแน่นอนนะคะแหมหาญท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรค่ะต้องมาแน่นอนค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะหลินว่านเอ๋อนะคะไม่ต้องกังวล <laughs> คุณหลี่ซินมาแน่ๆเลยนะคะเธอเป็นนางเอกที่แบบว่าโอ้โหค่ะเธอแบบได้เขาเรียกว่าเป็นที่รักของทุกกองนะคะทุกฝ่ายผลิตเลยเพราะว่าเธอเป็นคนที่พูดง่ายนั่นเองใครให้มาช่วยอะไรเธอก็มาไปหมดนะคะเป็นนางเอกที่แบบอยู่ยงคงกระพันแน่นอนเพื่อนๆเชื่อได้คนนิสัยแบบนี้นะคะนิสัยดีด้วยแล้วก็แบบไม่เกี่ยงบทด้วยเธอเล่นเรื่องไหนเรื่องอื่นๆนะไม่ใช่เรื่องหันท้าเนี่ยที่จะให้บทนางเอกต้องตายอะไรเงี้ยเธอก็เล่นได้เธอก็ไม่ได้ติดอะไรนะ <laughs> หลี่ซินเป็นคนที่แบบน่ารักมากๆเอาง่ายๆค่ะเธอมาอยู่แล้วเนาะแล้วก็คุณจางลั่วอินนะเขาเซ็นสัญญาไว้แล้ว3ภาคเพราะฉะนั้นเขามาอยู่แล้ว หลายๆคนเนาะก็บ่นน่ะประมาณว่าไอ้ดาบพิฆาตกลางหิมะเมื่อไหร่จะได้วันแบบปักธูปไหว้ฟ้าดินเปิดกล้องสักทีอะไรก็ว่าไปยังหรอกเพื่อนๆก็หาญท้ายังไม่จบเลยนะคะมันต้องให้จบสักเรื่องหนึ่งก่อนที่จะไปแบบ <laughs> ก่อนที่จะไปเรื่องอื่นนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องหาญท้าก็เลยได้รับการคัดเลือกว่าจะให้มันจบก่อนนั่นเองค่ะเอาละค่ะปรมาจารย์ทั้ง4เดี๋ยวพวกเราก็คงจะได้เห็นกันในซีซั่นที่3นะคะเอาละจำชื่อได้แล้วสำหรับท่านรัชทายาทที่คาดว่าจะไม่ได้มานั่นก็คือจางฮาเหวยนั่นเองนะคะแล้วก็ดารานะคะที่เหมือนกับว่าจะมีนักแสดงหน้าใหม่เข้าร่วมเนี่ยก็จะมีคุณหูจินมานั่นเองก็คือเพื่อนๆอย่าลืมปรมาจารย์ทั้ง4จะเอาใครมาเล่นล่ะก็ต้องเป็นหูจินเนี่ยนะคะคนนี้ถ้าเพื่อนๆแบบจำเขาไม่ได้ก็คือนึกหน้าของท่านอ๋องซึ่งเป็นพ่อของ ในดาบพิฆาตกลางหิมะอ่ะท่านพ่อที่ตัวตึงนั่นแหละค่ะพ่อพระเอกนั่นแหละคุณหูจินนะคะจะมาเป็นหนึ่งในปรมาจารย์ค่ะแล้วก็มีหลายๆเดี๋ยวนะมีท่านใดอีกที่ปรากฏชื่อในตอนนี้นะคะยังไม่มีคุณเจ้าเจ้าอี้จะมาเป็นเย่ชิงเหมยเพื่อนๆคนนี้ก็เป็นนักแสดงท่านเดิมก็คือสวยสดใสน่ารักที่พวกเราเห็นกันนะนั่นแหละที่ใส่ชุดขาวนะคะที่มาถ่ายโปสเตอร์นั่นแหละเจ้าเจ้าอี้มานะคะจะให้นึกถึงเย่ชิงเหมยในตอนที่เป็นเด็กสาวคนหนึ่งนั่นเองค่ะยังคงความน่ารักแล้วก็สวยงามนะคะแล้วก็มีเหล่าบรรดาผู้ชายทั้งหลายอยู่ห้อมล้อมแล้วก็ที่มาแน่ๆนะคะแม่นางไหถังตัวๆของพวกเราค่ะก็ต้องมาปิดตำนานเช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวนี้เธอเป็นนางเอกโอ้โหฝีไม้ลายมือดีนะคะได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลในหลายเวทีเลยนะคะโดยเฉพาะเรื่องที่แสดงกับคุณหูเกอร์เนาะเอาละค่ะก็แน่นอนได้เจอเธอแน่ๆเลยนะคะก็เป็นอันว่าเรื่องนี้นะคะทุกคนก็รอคอยเพราะว่ามันมีอารมณ์ขันอยู่ในเนื้อของคำพูดของตัวละครด้วยซึ่งถือได้ว่าอารมณ์ขันนั้นเป็นเพียงแค่เครื่องปรุงรสของซีรีส์เรื่องหาญท้าเท่านั้นแต่การดิ้นรนแล้วก็การแย่งชิงอำนาจคือจิตวิญญาณของเรื่องเลยนะคะแล้วก็การแก้แค้นของพระเอกหลังจากที่รู้เรื่องราวว่าท่านแม่ของเขาเสียชีวิตอย่างไรนะคะแล้วก็คนที่เขาต้องปราบคือพ่อแท้ๆแล้วแถมเป็นพ่อที่เป็นปรมาจารย์อันดับหนึ่งด้วย <laughs> ก็ทำให้มีความน่าสนใจแล้วก็ฟ้านรั่วๆนะคะมาแน่ๆค่ะก็คุณซงอี้นะคะเธอรออยู่แล้วสำหรับบทนี้นะคะแล้วก็ไม่มีใครมายิงแทนเธอได้ต้องเป็นฟ้านรั่วๆค่ะแล้วก็คุณกัวฉีหลิงนะคะมาอยู่แล้วเขาทีมเดียวกันเพื่อนๆเรียกเมื่อไหร่ก็มานะคะเพราะฉะนั้นแล้วส่วนใหญ่ก็เป็นทีมเก่าๆเนาะที่เราได้ดูกันในซีซั่นที่2นะคะก็ดีใจมากเลยค่ะละค่ะเพราะฉะนั้นพวกเราไม่ต้องไปจู้จี้จุกจิกอะไรมากเลยนะคะเปิดกล้องไปเลยพวกเรารออย่างเดียวนะคะพวกเราจะไม่มีความบ่นหรือความอะไรทั้งสิ้นรอให้เขาเปิดกล้องแล้วก็รอดูอย่างมีความเขาเรียกว่า รอดูอย่างใจจดใจจ่อในขณะเดียวกันก็ดูเรื่องอื่นๆรอไปด้วยนะคะเอาละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยนะคะเพื่อนๆอยากเห็นฉากไหนมากที่สุดในซีซั่นที่3นะคะก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาบอกแอดวานได้นะคะพูดคุยกันผ่านช่องคอมเมนต์ได้ค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขนะสวัสดีค่ะ